ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Nulingdesign เช่นเคยนะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่จะใกล้เทศกาลปีใหม่ แล้วก็เทศกาลคริสต์มาสใช่ไหมคะ ก็เลยใส่ชุดสีแดงมา แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยแน่นอนทุกคนก็จะต้องรู้กันดีว่ามันใกล้จะถึงวาระที่ทุกคนเนี่ยจะต้องไปเช็คสภาพรถเพื่อเปลี่ยนดอกยาง เฮ้ยไม่ใช่ วันนี้นะคะหลิงก็อยู่ที่คลินิกทำฟันนะคะ ก็จะต้องมาเปลี่ยนยางอันนี้นะคะ เราไม่สามารถเอาดอกยางมาเปลี่ยนในนี้ได้แน่นอนนะคะ มันก็คือยางโอริงนั่นเอง ซึ่งครั้งนี้นะคะก็เป็นครั้งที่สามแล้วที่หลิงมาเปลี่ยนยางนะคะเอ่อครั้งแรกเดือนแรกเนาะหลิงก็ติดเครื่องมือดัดฟันด้านบนไปนะคะ แล้วก็ใช้สียางเป็นสีนี้ สียี่สิบนะคะ ส่วนเดือนที่สองครั้งที่สองนะคะหลิงก็ใช้ยางสีนี้ ก็คืออันนี้เลยเนาะล่าสุดนะคะ พร้อมกับการดึงเชนก็คือยางอันเนี้ยที่ขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมเอ้ยสามเหลี่ยมเนี้ยนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่สามครั้งที่สามเราจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะคะ เป็นไงโอ้โห เอาซะใกล้เลย สีเนี่ยคะทุกคนแจ่มไหมอันนี้จริงๆตั้งใจที่จะติดประมาณแบบเจ็ดสีเลยนะ แต่ว่าสีมันไม่ได้ มันไม่โอเค มันไม่ work อะแล้วก็ตอนแรกเนี่ยกะว่าไม่ใช่แค่เจ็ดสีด้วยนะ มีแบบว่าจะให้เข้ากับชุด แล้วก็ให้เข้ากับธีมคริสต์มาสใช่ไหมก็จะเป็นสีเขียวแดง แต่ ไม่โออ่ะนึกถึงอนาคตอะนะเอาวันเดียวก็น่าจะรอดแต่ว่าอนาคตก็น่าจะไม่รอดก็เลยตัดไปนะคะซึ่งตอนนี้ก็ได้ นี่สีพาสเทลสามสีนะคะเป็นสีขนมหวานมาเลยแล้วก็ เรื่องที่น่ายินดีสำหรับหลิงนะคะก็คือหลิงไม่ต้องทนทรมานกับการใช้ chain แล้วนะคะ chain ก็คือยางไอ้ที่สามเหลี่ยมที่หลิงเกี่ยวเอาไว้นะคะคุณหมอบอกว่าพักก่อนอะไรเงี้ยนะแบบมิลลิมาเลยอะไรประมาณนั้นก็โอเคถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะจะได้ไม่ต้องมาทรมานในการใส่ออกใส่เข้าใส่ออกใส่เข้านะคะกินข้าวได้อย่างสบายใจแล้วก็ไม่ต้องมาพะวงแล้วนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็จบภารกิจในการเปลี่ยนยางแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขาแต่อาจจะเหมือนแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้เทรนด์คุณหมอบอกว่ากำลังมาเลยนะคะสำหรับหลิงก็เป็นเทรนด์สีพาสเทลสามสี ครั้งหน้านะคะหลิงจะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรก็ต้องลองติดตามชมกันต่อนะคะในความซนว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้หลิงกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหลิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย